ความเดิมจากตอนที่แล้ว พวกเหล่า Cameraman ที่รอดชีวิตจากเมืองเก่า ได้เข้ามาสู่เมืองใหม่แล้วได้สร้างฐานทัพให้กลายเป็นของตัวเอง ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเหล่า Cameraman จะติดต่อ หาที่อยู่ของ Titan Cameraman ได้แล้ว ตอนนี้ Titan Cameraman ไม่มีที่อยู่เป็นของตัวเอง พวกเหล่า Cameraman จึงต้องจัดสรรหาให้เขา และตอนนี้ได้มีสนามบินอยู่ด้านข้างของฐานทัพ Cameraman ซึ่งตอนนี้พวกเหล่า Cameraman จึงต้องจัดกองทัพเพื่อไปยึดสนามบินให้ได้ เพราะว่าตอนนี้สนามบินได้มีพื้นที่กว้างแล้วก็ได้มีโรงซ่อมเครื่องบิน เพื่อที่จะให้พวกเหล่าไททันอยู่ได้ และแล้วแผนการพวกเหล่า Cameraman จึงบังเกิด โดยการที่ให้ Cameraman หมายเลขหนึ่งเข้าไปโจมตีในที่สนามบินแล้วล่อให้พวกเหล่า Skibidi Toilet เข้ามาสู้กับกองทัพเหล่า Cameraman และแล้วพวกเหล่า Skibidi Toilet ที่อยู่ในสนามบินก็ถูกจัดการไปจนหมด ในตอนนี้ดูเหมือนว่าสนามบินจะปลอดภัยแล้ว และพวกเหล่า Cameraman จึงเรียกให้ Titan Cameraman เข้ามาอยู่ในสนามบินนี้เพื่อที่จะหาอุปกรณ์ในการซ่อมเขา และทำให้เขากลับมาทำงานเหมือนเดิมได้ ในช่วงที่ Titan Cameraman อ่อนแอที่สุด พวกเราต้องปกป้องเขาไม่ให้พวก Skibidi Toilet เข้ามาจัดการเขาได้ และตัดกลับไปที่ใจกลางเมือง เหมือนว่าจะมีซากของ Titan TV Man ที่ถูกจัดการ และได้มี Titan Skibidi Toilet เฝ้าเอาไว้ เหมือนว่าสถานที่นั้นจะอันตรายเอามากๆ เพื่อที่จะช่วย Titan TV Man เราต้องตามหา Titan Speaker Man แล้วก็ซ่อม Titan Cameraman ให้ได้ เพราะว่า Titan Skibidi Toilet ตรงนี้มีมากเกินไปไม่สามารถที่จะเข้ามาช่วยเขาได้ พวกเราจึงต้องรีบตามหา Titan Speaker Man แล้วก็ซ่อม Titan Cameraman ให้จงได้ศึกครั้งนี้พวกเราเหล่า Cameraman จะสามารถทำให้ Titan Cameraman กลับมาได้อีกครั้งหรือไม่ หรือว่าภารกิจของพวกเหล่า Cameraman จะล้มเหลวกันนะ พวกเราก็ได้แต่รอดูกันเลยดีกว่า หลังจากที่พวกเราเหล่า Cameraman ได้สร้างฐานทัพใหม่ พวกเราก็ได้เฝ้าระวังเป็นอย่างดี และพวกเราก็ยังมีฐานทัพที่เอาไว้ผลิตกองกำลังเหล่า Cameraman แล้วก็เอาไว้ซ่อมพวกเหล่า Cameraman ที่บาดเจ็บเสียหาย ในตอนนี้พวกเราเหล่า Cameraman เหมือนว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว และกองทัพของพวกเราก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในตอนนี้เหลือเพียงแค่ Titan Cameraman เท่านั้นที่ยังไม่สามารถที่จะออกปฏิบัติการได้ ซึ่งตอนนี้ Titan Cameraman ไม่มีอะไรทำเลย เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะสู้กับ Skibidi Toilet ได้ เพราะว่าอุปกรณ์ในตอนนี้ได้เสียหายไปจนเกือบหมด เขาไม่สามารถที่จะสู้กับ Titan Skibidi Toilet ได้อีกต่อไป ในตอนนี้พวกเขาก็ได้แต่รออะไหล่ที่จะเอามาเปลี่ยนเพื่อที่จะทำให้เขากลับมาสู้กับเหล่า Skibidi Toilet ได้เหมือนเดิม หลังจากที่พวกเราเหล่า Cameraman เริ่มมีกองทัพที่ใหญ่แล้วก็มีฐานทัพเป็นของตัวเอง พวกเราก็เริ่มส่งกองทัพปราบปรามเหล่า Skibidi Toilet ไปสำรวจเมือง เพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าเมืองเป็นยังไงบ้าง เราจึงต้องส่งกองทัพเล็กๆน้อยๆเพื่อไปสำรวจเมืองแล้วก็หาที่อยู่อาศัยใหม่ให้เราเหล่า Cameraman ขยายฐานทัพออกไป แต่แล้วพวกเราก็ยังไม่ได้ไปไหนไกลเพราะว่ามี Big Car Toilet ได้เฝ้าตรงนี้ไว้อยู่ พวกเราไม่สามารถที่จะเข้าไปสำรวจเมืองได้ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะสู้กับ Big Car Toilet ที่เฝ้าทางเข้าเมืองไว้อยู่ ดังนั้นพวกเราไม่สามารถที่จะเข้าเมืองแล้วก็ไปสำรวจเมืองได้ พวกเราต้องหาวิธีในการซ่อม Titan Cameraman เพื่อที่จะมาปราบมันให้ได้ เพราะว่าตอนนี้มันได้จัดการพวกเราที่จะเข้าไปในเมือง แล้วก็เฝ้าระวังไม่ให้พวกเราเหล่า cameraman เข้าไปสำรวจเมืองได้ ในตอนนี้พวกเราเหล่า cameraman ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็ได้แต่รอต่อไป เพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถที่จะปราบปราม Big Car Toilet ก้ามปูได้ เราจึงต้องหาวิธีซ่อม Titan Cameraman เพื่อที่จะเอาไปปราบปราม Big Car Toilet ก้ามปูให้จงได้ ในตอนนี้พวกเราเหล่า cameraman จึงต้องเก็บตัวขังตัวเองไว้ในฐานทัพ เพื่อที่เราจะแอบซ่อนจากเหล่า Skibidi Toilet ไม่ให้มาบุกฐานทัพของพวกเราได้ ดังนั้นแผนการที่ดีที่สุดก็คือ เราต้องซ่อม Titan Cameraman ให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เราจะได้มีผู้พิทักษ์เอาไว้ปราบปราม Titan Skibidi Toilet ทั้งหลายที่บุกเข้ามาเฮ้ยไปไหนไกลไม่ได้เลยออกสำรวจเมืองสักหน่อยก็ไม่ได้ ให้ตายเถอะตอนนี้บอกได้เลยนะครับผมนะ คือเมืองฝั่งนู้นที่เราจะเข้าไปสำรวจก็คือมี Big Car Toilet อยู่นะครับผมเราไม่สามารถที่จะบุกเข้าไปแล้วก็เข้าไปสำรวจเมืองได้นะครับผมบอกได้เลยว่าตอนนี้เราแบบเคว้งคว้างมากๆเลยนะ คือเหมือนแบบโดนขังอยู่กับที่ไม่สามารถที่จะไปไหนได้ แล้วก็ Titan Cameraman ก็ยังซ่อมไม่เสร็จสักทีนะครับเพราะว่าเขายังขาดอะไรที่จะเอาไว้สู้กับพวก Skibidi Toilet นะถ้าเขาไปสู้ตอนนี้ยังพอสู้ไหวอยู่แต่ถ้ามี Skibidi Toilet บุกเข้ามาอะไรแบบเนี้ยเขาไม่สามารถที่จะสู้ได้นะครับผมนะ ก็ตอนนี้เราก็ต้องหาวิธีนะครับผมในการที่จะซ่อมเขาให้ได้นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวมีภารกิจอะไรให้เราหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาหา Cameraman นักดูดซ่วมคนนี้นี่เองหวัดดีครับเพื่อน นายจะมาซ่อม Titan Cameraman ใช่ไหมเนี่ยฉันจำได้นะว่านายซ่อมได้ใช่ไหมโอ้ใช่แล้วฉันซ่อมได้อยู่แล้วน่ะแฮชิวๆอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ยังขาดอุปกรณ์อยู่เนี่ยตอนนี้ฉันกำลังตามหากำลังคนแล้วก็ตามหาอุปกรณ์น่ะกำลังที่จะเอามาซ่อม Titan Cameraman นะสิตอนเนี้ยนะอ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วนายจะทำไงอ่ะเพื่อที่จะซ่อม Titan Cameraman แล้วพอที่จะหาแบบพวกอุปกรณ์ได้หรือเปล่าอ่ะนายจะหาได้หรือเปล่าจริง ๆ แล้วอุปกรณ์อ่ะฉันพอจะรู้อยู่เพราะว่าฉันอ่ะออกไปสำรวจเองนะฉันมี jetpack น่ะฉันออกไปสำรวจได้อยู่แต่ฉันไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะสิปัญหาอ้าวซะงั้นทำไมเข้าไปไม่ได้อ่ะมันมีอะไรหรือเปล่าจริงๆแล้วมันมี Skibidi Toilet นะสิตัวใหญ่ตัวเล็กเต็มไปหมดเลย ฉันไม่สามารถที่จะสู้กับพวกมันได้อ่ะถ้าฉันเข้าไปสู้ฉันก็ต้องอะไรเสียหาย แล้วฉันก็เป็นวิศวกรซะด้วยฉันไม่สามารถที่จะเอาไปได้นะสิเฮ้ยถ้าฉันแบบอะไรเสียหายก็ไม่มีคนซ่อม Titan Cameraman น่ะพวกเราก็ไม่สามารถสู้กับ Skibidi Toilet ได้นะสิ อ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อก็คือตอนนี้นะครับผมนะ Cameraman นักดูดซ่วมคนนี้นะครับผมเขาเป็นวิศวกรสำหรับเอาไว้ซ่อม Titan Cameraman นะครับทุกคนคือตอนนี้เขารู้สถานที่ในการเอาอะไหล่อุปกรณ์เอาไว้ซ่อม Titan Cameraman แล้วแต่เขาไม่สามารถที่จะไปเอาได้นะครับทุกคนโอ้โหงั้นก็แสดงว่าเราไปเอาได้ใช่ไหม <laughs> Cameraman หมายเลขหนึ่งอีกแล้วใช่ไหมโอ้ฉันรอคำนี้มานานแล้วนี่แหละนายนี่แหละฮีโร่ตัวจริงนายต้องไปเอามานะส่วนสถานที่เดี๋ยวฉันจะบอกอีกทีแล้วกันนะอ๋อโอเคได้เลยได้เลย สถานที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยในตอนนี้ดูเหมือนว่า Cameraman หมายเลขหนึ่งต้องไปตามหาอุปกรณ์ที่เอาไว้ซ่อม Titan Cameraman ซึ่ง Cameraman นักดูดซ่วมเขาได้บอกมาว่าสถานที่ที่จะมีอะไรที่จะเอาไว้ซ่อม Titan Cameraman นั้นมีอยู่3ที่นั่นก็คือสถานที่แรกนั่นก็คือหอดูดาวที่ Cameraman หมายเลขหนึ่งเข้ามาสำรวจซึ่งเขาต้องการพลังงานจากหอดูดาวที่ผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนมากเพื่อที่จะให้ Titan Cameraman มีพลังเอาไว้สู้กับ Titan Skibidi Toilet ทั้งหลายในตอนนี้ถ้าเขาอัปเกรดแล้วใช้พลังงานตรงนี้เขาจะสามารถสู้ได้อย่างยาวนานและเอาชนะได้อย่างง่ายดายแต่อุปสรรคนั่นก็คือบี Skibidi Toilet แล้วก็ Parasite Toilet ได้อยู่ตรงนี้เพื่อเฝ้าหอดูดาวอยู่ตรงนี้ซึ่ง Cameraman หมายเลขหนึ่งต้องเข้ามาสู้กับพวกมันแล้วก็ขึ้นไปที่หอดูดาวเพื่อที่จะเอาพลังงานของ Titan Cameraman มาให้จงได้ ส่วนสถานที่ถัดไปนั่นก็คือหมู่บ้านของเหล่า Skibidi Toilet ซึ่งมีโรงเรียนร้างซ่อนอยู่ซึ่งในสถานที่นี้มีแกนพลังงานของ Titan Cameraman ซึ่งอยู่ในตึกนี้แกนพลังงานของ Titan Cameraman จะทำให้เขาสามารถที่จะต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วและเขาจะสามารถบังคับแขนและขาของเขาได้ดีมากขึ้นแล้วก็ทำให้เขาบินได้โดยการสู้ได้ดีมากขึ้นแต่ปัญหานั่นก็คือมันได้มี Mini Doctor Skibidi Toilet ได้เฝ้าอยู่ซึ่งเป็นภัยร้ายแรงสำหรับ Cameraman หมายเลขหนึ่งมากๆเพราะว่ามันได้ผลิต Parasite Toilet ออกมาเป็นจำนวนมากเพื่อที่จะหยุดยั้งไม่ให้ใครเข้ามาเอาสิ่งที่มันเฝ้าอยู่ ส่วนสถานที่สุดท้ายน่าจะเป็นสถานที่ที่อันตรายมากที่สุดเพราะว่าได้มี Titan Skibidi Toilet ได้เฝ้าเป็นจำนวนมากนั่นก็คือคาตานะ Skibidi Toilet แล้วก็ Skibidi Toilet นักฆ่า Cameraman ส่วนอะไหล่ของ Titan Cameraman ได้อยู่บนตึกสูงสุดนั่นก็คือโตเกียวทาวเวอร์ที่อยู่กลางเมืองมันได้ซ่อนอยู่ข้างบนสุดแล้วก็ได้มี Parasite Speakerman ได้เฝ้าอยู่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้จะสำคัญเอามากๆนั่นก็คือหัวใจของ Titan Cameraman นั่นเอง Cameraman หมายเลขหนึ่งจะสามารถทำภารกิจนี้ได้หรือไม่หรือว่าเขาจะไม่สามารถที่จะทำภารกิจนี้ได้กันนะพวกเราก็ได้แต่รอดูว่าเขาจะสามารถทำได้หรือไม่ถ้าเขาทำสำเร็จเขาก็จะสามารถซ่อม Titan Cameraman ให้กลับมาทำงานอีกครั้งได้โอ้โหแต่ละสถานที่แม่ ฉันขอยกเลิกภารกิจนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> คือบอกได้เลยว่าโอ้โหแต่ละสถานที่คือแบบโอ้โหมันช่างยากลำบากเหลือเกินทุกคนดูดิเราจะทำผ่านหรือเปล่าวะเนี่ยดูดิโอ้โหแต่ละสถานที่โอ้โหแต่หอดูดาวมันก็ง่ายที่สุดอยู่แหละนะเราเคยไปมาแล้วไงส่วนอีกสถานที่ก็น่าจะเป็นโรงเรียนร้างที่อยู่ตรงนู้นใช่ปะคือได้ข่าวมาว่าน่าจะมี Mini Doctor Skibidi Toilet เฝ้าอยู่นะครับผมส่วนอีกที่หนึ่งเป็นโตเกียวทาวเวอร์ที่อยู่ตรงกลางเมืองเลยใจกลางเมืองเลยนะซึ่งมี Titan Skibidi Toilet เฝ้าอยู่เป็นจำนวนมากๆเลยนะครับผมในตอนนี้ไปเราแบบโอ้โหจะหาได้หรือเปล่าเนี่ยขอยกเลิกภารกิจได้ไหมเนี่ยฮะโอ้โหถามจริงๆเถอะโอเคยังไงเราก็รับภารกิจไปแล้วทุกคนนะเราก็ต้องทำใจแล้วก็สู้ต่อไปนะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าไปที่หอดูดาวก่อนเลยละกัน Titan Cameraman นายไม่ต้องห่วงนะฉันจะทำให้นายกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันไม่มีใครเก่งเท่านายแล้วในเนี้ยไม่มีใครสามารถสู้กับ Big Car Toilet ที่อยู่ตรงนู้นได้แล้วโอเคไปเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าทุกคนแมนแมนนี่โอเคอย่างน้อยเขาก็มีรถให้เรานะถือว่าโอเคอยู่เอ้ยใจเย็นๆโอ้โหรถนี่แบบบอกได้เลยว่าบังคับยากมากๆโอเคนี่ไปเลยไปเลยแมนแมนโอ้โหได้อยู่นะได้อยู่นะนี่โอเคก็ถือว่าดีกว่าการเดินมากๆเลยนะครับโดยการที่เราแบบขับรถไปเรื่อยๆเลยละกันนะโอ้โหเนี่ยตรงนู้นมี Big Car Toilet นะเราไม่สามารถจะสู้มันได้เราก็ต้องแบบนี่เราก็อ้อมไปทางรถไฟเลยละกันไปทางรถไฟน่าจะง่ายที่สุดแล้วโอเค มันนั้นแมน บอกได้เลยนะครับผมว่าตรงเนี้ยเราได้ผ่านมานานแล้วนะคือแบบมี Skibidi Toilet เฝ้าอยู่เป็นจำนวนมากๆเลยใช่ป่ะแต่เราก็ยังสามารถแบบฝ่าฟันมันมาได้นะครับทุกคนเราก็ต้องสู้ต่อไปเหมือนกันนะเพราะว่า Cameraman ไปแล้วหนึ่งคือตัวหลักไงเรามีชีวิตรอดนานที่สุดแล้วตอนเนี้ยบอกได้เลยนะ Cameraman ตัวอื่นนี่แบบทั้งตายทั้งเกิดใหม่หลายรอบเลยแต่เรานี่แบบบอกได้เลยว่าเราสู้ต่อไปนะไปได้อยู่ไปได้อยู่มันนั้นแมนเฮ้ยเราจะกลับไปที่หมู่บ้านที่เราผ่านมาแล้วใช่ไหมมันเป็นความทรงจำที่ไม่ค่อยดีเลยเหมือนว่าจะสุดแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเหมือนว่าจะสุดแล้วทุกคนโอเคนี่จะจอดใกล้แค่ถึงตรงนี้ป่ะโอ้โหโอเคป่ะเดี๋ยวเราลงไปก่อนละกันแล้วก็เฮ้ยอย่ามีใครมาขโมยรถเราละกันนะขอแค่นี้แหละโอเคไปเดี๋ยวเรารีบไปที่หอดูดาวดีกว่านะครับผมแล้วก็จัดการ Skibidi Toilet ที่เฝ้าอยู่นะเพราะว่า Cameraman นักดูดซ่วมก็กำชับไว้แล้วว่ามันมี Skibidi Toilet เฝ้าอยู่แล้วก็ดูดิโอ้โห ชัดเลยดิโอ้ยมีแบบ Cameraman ตรงนู้นด้วยแต่มันไม่น่าจะใช่ Cameraman ผมว่าแน่ๆแหละน่าจะเป็นนั่นไงว่าแล้วน่าจะเป็น Parasite Toilet ที่สิงร่าง Cameraman นะครับทุกคนโอเคแต่เราต้องจัดการไปนะแล้วก็ฝนตกอีกแล้วโอ้โหนี่ผมยิงมันก่อนเลยละกัน มา เลยไอตัวนี้นี่แดแล้วก็นี่แดตายซะโอเคเราต้องจัดการ Cameraman ที่อยู่ตรงนี้ด้วยอยู่ไหนครับพี่มาเลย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 นี่แดมาดิฉันมีดาบด้วยเวยฉันมีดาบด้วยเวยโอเคได้อยู่ตัวสุดท้ายตรงนู้นแล้วก็ยิงไปเลยยิงโดนครับผม ยังอุตส่าห์ยิงโดนมันหลบไอ้ตัวนี้มันหลบเก่งอุ้ยมันหลบเก่งว่ะเฮ้ยมันวิ่งเร็วด้วยมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วหรอวิ่งเร็วก็ไม่กลัวเว้ยเราสู้กับ Cameraman แบบหลายๆตัวมาแล้วเราสู้กับทั้ง Skibidi Toilet ทั้ง Parasite Toilet ที่สิงร่าง Cameraman โอ้ยตรงนู้นก็มีเฮ้ย นี่แน่ยิงไปเลยโอ้โหไม่โดนด้วยลอดช่องตรงกลางเลยนะไอ้ตัวนี้โอ้ยมันยิงไม่โดนเลยว่ะเกินไปเกินไปมันหลบเก่งหลบเก่งเกินไปหลบเก่งเกินไปก็ไม่ดี เราไม่ชอบโอเคยิงไปเลย ยิงไปเลยแล้วก็ยิงไปเลยอย่ามาหลบแถวนี้ไม่ชอบอย่ามาหลบแถวนี้อุ้ยวันนู้นก็มีว่ะโอ้โหไปเก็บกระสุนด้วยละกันกระสุนที่มันแบบลงพื้นตรงนี้ลองเก็บมาด้วยไม่ต้องเลยโอ้โหดูดิฮันแน่ข้ามมาไม่ได้ละสิคือพวกโถส้วมพวกนี้ไม่ถูกกับน้ำนะครับทุกคนนะมันแน่นั่นแน่นั่นแน่มันผุดขึ้นมาจากน้ำใช่ไหมล่ะนี่ได้ยิงไปเลยยิงไปเลยโอเคเหมือนว่าจะหมดแล้วโอเคไปรีบไปดีกว่าโอ้โห แม่พวกนายนี่แบบชิวๆเลยนะเหมือนว่าเราต้องเข้าไม่ได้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 เลยเชียวไม่ได้เลยเชียวอุ้ยอุ้ยเกือบเลยนะเนี่ยตกใจมากๆเลยโอเคเราต้องรีบเข้าไปนะครับที่หอดูดาวแล้วก็รีบเอาแก่นพลังงานไอ้ตำรวจตัวนี้นี่แหละตีไปเลยโอเคเรียบร้อยไปเลยไปเลยไปขึ้นไปแล้วก็โดนเข้าไปแล้วก็เข้ามานี่แน่โอเคเราต้องขึ้นไปบนสุดนะครับผมแล้วก็เอาแกนพลังงานเข้ามาให้ได้นะโอ้โห บอกได้เลยว่าฝนตกแล้วก็ฟ้าร้องซะด้วยเอ้ยตรงนี้มีทางขึ้นด้วยโอเคขึ้นไปแล้วก็นี่ไงแกนพลังงานเราเจอแล้วนี่มาเลยขออันนึงนะนี่คือเราไม่สามารถที่เอาไปบดนะเพราะว่าถ้าเราไปบดอ่ะหอดูดาวนี้จะดับนะครับผมโอเคไม่ได้ไม่ได้เอาไปแค่เดียวพอละ Titan Cameraman เอาไปแค่เดียวพอ <laughs> แค่นี้เขาก็ใช้เหลือเฟือละเดี๋ยวเรารีบลงไปข้างล่างแล้วก็ไปสถานที่ต่อไปดีกว่านะครับทุกคนโอ้ยเดี๋ยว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 ไอหมอนี่มันเข้ามาได้ไงวะดีแด่เฮ้ยมันเข้ามาได้ไงอ่ะอ๋อน่าจะเข้ามาตรงนี้โอ้โหไอฝนนี่ก็ตกเก่งจังเลยโอ้โหตกอย่างบ่อยให้ตายเถอะโอเคไปเดี๋ยวต่อไปนะครับสถานที่ต่อไปเราต้องไปที่โรงเรียนนะครับทุกคนโรงเรียนร้างนะครับผมโรงเรียนร้างมันเป็นแบบสถานที่ที่แบบประมาณว่าเคยเป็นโรงเรียนมาก่อนนะแล้วก็ Skibidi Toilet ได้จัดการชาวบ้านไปหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้กลายเป็นโรงเรียนร้างเป็นที่เรียบร้อยโอ้ยประวัติน่าเศร้าใจจริงๆเลยโอเครีบไปดีกว่า ทางแยกตรงนี้ที่เราจะไปทางไหนดีวะเนี่ยเราลองไปตรงไปดีไหม เผื่อมันจะมีอะไรดีๆมากขึ้นว่ะถ้าเราลองตรงไปดูนะเผื่อมันจะแบบเข้าไปตรงที่โรงเรียนร้างเลยอะอะไรประมาณเนี้ยทุกคนผมว่าน่าจะใช่หรือเปล่าไม่ใช่ว่ะ เหมือนว่ามันจะมีพื้นที่กั้นอยู่นะครับทุกคนอย่างรั้วนะครับผมมันมีรั้วอยู่แล้วก็เราสามารถไปตรงนี้ได้หรือเปล่าไม่ได้โอ้โหแล้วทำไงเนี่ยลองลงไปข้างล่างดูแล้วกันเผื่อมันจะแบบสามารถไปได้นะฮะมีปะโอ้โห บอกได้เลยว่าทางซับซ้อนเอามากๆเลยนะครับผมตรงนี้ขึ้นได้ไปได้ไหมไปได้ไปได้โอเคนี่ไงเราสามารถเข้ามาที่โรงเรียนร้างได้หรือเปล่าตรงเนี้ยใช่หรือเปล่าวะน่าจะใช่นะครับผมตรงนี้ขึ้นไปได้ดีเราสามารถไปได้ดีแด่บอกได้เลยโอ้ยได้อยู่ได้อยู่นี่ไงเราเข้ามาในเมืองได้แล้วอุ้ยถือว่าดีแล้วก็ตรงนี้เหมือนว่าจะเป็นหมู่บ้านของเหล่า Skibidi Toilet นะครับผมโอเคเราจะจอดรถไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็เราจะเข้าไปข้างในนะครับผมเพื่อที่จะสู้กับ Skibidi Toilet ที่อยู่ข้างในนี้มาเลย Skibidi Toilet ดีไงโอ้โห เข้ามาปุ๊บเจอเลยอุ้ยตัวนี้มันพุ่งมาอย่างรวดเร็ว พุ่งมาทำไมฮะพุ่งมาทำไมนี่แน่โอเคมาดิก็มาดิก็ตัวสุดท้ายก็ตายครับผมโอเคตัวนี้ยิงไปเลยยิงให้มันรู้ตัวไปเลยว่ามันจะต้องตายไอ้พวก Skibidi Toilet เนี่ยศัตรูคู่อาฆาตของเราเราอย่าให้มันรอดไปนะบอกได้เลยโอเคเหมือนว่าตอนนี้นะครับผมหมู่บ้านนี้จะมี Skibidi Toilet โอ้โหดีกันอีกแล้วตอนแรกจะบอกว่า Skibidi Toilet น้อยแต่มันมีอีกแล้วเนี่ยนี่แน่แล้วก็นี่แน่ยิงไป นี่แน่เรียบร้อยครับผมชิวๆอุ้ยตรงนี้นี่เองน่าจะเป็นโรงเรียนร้างนะครับผมเดี๋ยว Skibidi Toilet เดี๋ยวดีเดี๋ยวตายซะโอเคเหมือนว่าในนี้จะมี Skibidi Toilet นะครับผมนะก็น่าจะเป็น mini Doctor Skibidi Toilet ที่เฝ้าอยู่ในนี้นะครับผม Doctor Skibidi Toilet แบบเราไม่ค่อยจะสู้ได้เท่าไหร่เลยนะเพราะว่ามันโหดเอามากๆเลยนะโอเคไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่าแต่ดีไงมันจะชอบมีไอตัวเนี้ยนี่ไงผมไม่ชอบตัวนี้เลยมาแล้วจริงก็มาโอ้ยเยอะไปเยอะไปโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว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 พี่ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเยอะจัดเยอะจัดเยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมากเดี๋ยวดีก่อนดีก่อนไม่ไหวไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงมันเยอะเกินเยอะเกินโอเคอุ้ยเยอะไปนะบางทีมาไอตัวเล็กตัวจิ๋วตัวจิ๋วตัวจิ๋วมาดิก็มาดิก็มาดิครับเดี๋ยวผมเพิ่มเลือดก่อนเลยละกัน ตัวจิ๋วมันเยอะมากๆเลยว่ะโอ้โหอันตรายนะเนี่ยบอกได้เลยโอเคถือปืนรอเลยกันมาได้จริงก็มาได้จริงก็มาเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมีไอตัวนี้โอ้โหเกือบตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนขอเพิ่มเลือดก่อนเลยละกันไปผมพร้อมแล้วทุกคนเราต้องขึ้นไปต่อเพื่อจะจัดการด็อกเตอร์สกิลโอ้ยเดี๋ยวตกใจตกใจด็อกเตอร์ Skibidi Toilet มันมาเราหนีกันเลยหนีก่อนแล้วดิชิบหายแล้วชิบละชิบละออกทำไงดีวะเนี่ยเราต้องล่อมันออกมาแล้วก็แล้วจัดการลูกน้องมันมาได้จริงก็มาโอ้โหดูดิหลายตัวมากๆดูดิน่าเกลียดน่ากลัวน่ากลัวมากๆเลยเนี่ยโอ้โหดูดิเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดโอ้ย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 มันเยอะมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมกำลังจะตายผมกำลังจะตายผมกำลังจะตายแล้วมาไอ้ตีไม่โดดอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยเพิ่มเรื่องก่อนเลยละกันอุ้ยเหมือนเราจะได้อยู่นะครับผมนะด็อกเตอร์มันแบบผลิตลูกน้องมาเพียบเลยเนี่ยผมไม่ไหวว่ะเราสามารถฆ่ามันได้อยู่แล้วถ้าเรายิงมันนะด็อกเตอร์มันแพ้การยิงได้หรือเปล่าไม่ได้ด้วยโอ้โหมันต้องทำไงดีวะเนี่ยไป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 มาตัวเล็กตัวน้อยจะไม่กลัวพวกแกหรอกเว้ยมาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไปเอาหัวหน้าหัวหน้าไปเอาหัวหน้ามันลงมาไม่ได้อ้าวอ้าวลูกน้องลูกน้องไอ้ดูดิหัวหน้ามันแบบทำอย่างเงี้ยดูดิโอ้โหมันจะก้าวออกไปปะเนี่ยจริงก็มาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเกือบตายเกือบตายเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตายโอ้ยแล้วทำไงดีวะเนี่ยโอ้ยลูกน้องมันมาลูกน้องโอ้ยโอ้ยลูกน้องลูกน้องเหรอลูกน้องเหรอมาดิก็มาดิโอเคเรายังสู้มันได้อยู่นะครับผมนะตอนนี้ผมเติมเลือดให้แทบจะเต็มละแต่ลูกน้องมันก็น่าจะมาเยอะดีไงบอกแล้วโอ้โหมาดิเอาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เหรอด็อกเตอร์โอ้ยลูกน้องลูกน้องอุ้ยลูกน้องมันเยอะเฮ้ยมาดิลูกน้องเยอะจังวะมาดิไปไหนอะมาดิมาดิจริงก็มา จึงมาดิมาดิตายแล้วโอเคกว่าเราจะฆ่ามันได้โอ้โหบอกได้เลยว่าวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่เกือบ100 รอบบอกได้เลยโอเคเหมือนว่ามันจะเฝ้าชั้นนี้อยู่หรือเปล่าลองดูก่อนแล้วกันนะใช่ชั้นนี้หรือเปล่าไม่ใช่ชั้นนี้ว่าอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งโอเคไปเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปข้างบนนะครับผมนะเพื่อที่จะเอาของมาให้ได้นะครับผมนะชิ้นที่2อุ้ยน่าจะชิวๆสบายสบายโอเคแล้วก็นี่ไงเจอแล้วนี่โอเคเราเจอแล้วนะครับผมอะไหล่ของ Titan Cameraman ชิ้นที่2นะครับผมตอนนี้เราได้มา2ชิ้นละโอ้ยกว่าจะได้นี่ยากลำบากเหลือเกินไปที่สุดท้ายนะครับผมทุกคนเราต้องไปที่โตเกียวทาวเวอร์ที่อยู่กลางเมืองที่แบบ Titan Skibidi Toilet ได้เฝ้าอยู่เป็นจำนวนมากๆเลยนะครับผมคือ Titan Skibidi Toilet อ่ะมันไม่ได้เฝ้าอะไหล่ของ Titan Cameraman เว้ยแต่มันอยู่ใจกลางเมืองแบบประมาณว่าเดินไปเดินมาเฝ้าระวังอะไรประมาณเนี้ยเดินอาละวาดโอ้ยเดี๋ยวตกใจ <laughs> ตกใจไอ้บอดี้มันมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหผมจะไปขึ้นรถซะหน่อยให้ตายเถอะโอเครีบไปดีกว่านะครับผมในนี้มีอะไรหรือเปล่าโอ้ยบีโอ้ย Skibidi Toilet ว่ะปล่อยมันไปดีป่ะเนี่ยคือฆ่ามันไปก็ไม่ได้อะไรอ่ะช่างมันเถอะปล่อยไปปล่อยไปตัวเนี้ยช่างมันเถอะเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเยอะนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราขึ้นรถเราดีกว่านะครับผมนะไปเลยไปเลยไปเลยรีบไปตรงกลางโอ้โหหวังว่าพวกนั้นจะไม่จัดการเราใช่ไหม <laughs> ผมกลัวมันจะจัดการเราสิไปเดี๋ยวขับรถไปก่อนเลยละกันมันเป็นแมนเหมือนจะเจอโตเกียวทาวเวอร์อยู่ตรงกลางแล้วนะครับผมโอเคเราต้องจอดรถไว้แถวนี้นะผมว่านะแล้วเราก็ค่อยๆย่องเข้าไปเพราะว่าดูดิเห็นไหมน่ะชัดเลย <laughs> ชัดเลยโอ้โหไอตัวนี้เดี๋ยวแอบก่อนเลยละกันโอเคเหมือนว่าในนี้เราจะสามารถเข้าไปได้นะครับผมโอเคอุ้ยอุ้ยแอบก่อนแอบก่อนเข้าไปได้หรือเปล่าไม่ได้โอ้โห มันทำไมหันมาฝั่งนี้เฉยเลยวะเนี่ยเราต้องหาทางในการอ้อมไปว่ะเฮ้ยมันหันไปแล้วโอเคได้อยู่โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เราสามารถนี่เราสามารถเข้าไปทางนี้ได้นี่ขึ้นไปขึ้นไปไปเลยโอเคกูได้อยู่นะโอเคเหมือนว่าเราจะต้องแบบหาทางลัดเลาะเข้าไปให้ได้นะครับผมไม่งั้นดิอ๋อตัวนี้ปุ๊บเข้าไปเลยโอเคแล้วก็ตัวนี้นี่เรียบร้อยเหมือนว่าในนี้จะมีอะไรหรือเปล่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างในเนี้ยโอ้ดูดิมันนั่นมันคาตานะ Skibidi Toilet นี่ว่าตัวเบ้อเร่อเลยโอเคดีปะเนี่ยเราต้องหาทางไปต่อตรงนี้ทุบได้ทุบได้กระจกทุบได้ไม่เป็นไรโอเคปล่อยมันไป เราต้องทำไงดีวะเนี่ยเราจึงจะแบบไปต่อได้โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยมันจะเฝ้าระวังอะไรกันขนาดนั้น <laughs> ดูดิทุกคนโอเค เราน่าจะไปได้อยู่มันมองไม่เห็นไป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 โอ้ยตัวนี้ตัวนี้อุ้ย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 โอ้ยมองไม่เห็นกันหรอกไปเลยไปเลยไปเลยไปรีบไปรีบไปอุ้ยอ้อมไปอ้อมไปทุกคนบอกได้เลยว่าเราเป็นแค่แบบสิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆที่มันแบบไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่เพราะว่าเราตัวเจะจิ๋วหลิวนิดเดียวโอเคอุ้ยบอกได้เลยว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมนะโอ้ย Titan Skibidi Toilet ทั้งหลายเนี่ยโอ้โหเยอะจะจัดโอเคโอเคอุ้ยแอบหลังต้นไม้ก่อนเลยละกันนี่แอบหลังรถก่อนแอบหลังรถก่อนเนี่ยโอ้ยดูดิมันจะเดินมาตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยระวังเท่าไหร่โอเคอย่าเดินมาเดินกลับไปพี่เดินกลับไปเดินกลับไปเร็วเดินกลับไปโอเค เฮ้ยดูดิมันเดินกลับไปแล้วโอเครีบไปรีบไปรีบไปเหมือนว่าเราจะต้องรีบขึ้นไปข้างบนนะครับผมแล้วก็จัดการข้างบนได้ใช่ปะโอเคไปนี่ไงเหมือนตรงนี้จะเป็นแบบบันไดขึ้นไปนะครับผมขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยบอกได้เลยว่ามืดมากๆเนี่ยสว่างแล้วสว่างแล้วโอเคขึ้นไปเลยแล้วครับผมมาเลยขึ้นมาเลยมีอะไรหรือเปล่าข้างบนนี้ มีคนดักรอมีคนดักรอโอ้ยอุ้ยตายแล้วหนึ่งโอเคตีตีตีอุ้ยอุ้ยโอ้ตกใจมีคนดักเราเฉยเลยว่ะโอ้โหแต่อย่างน้อยเราไม่เป็นไรนะครับผมนะโอเคชิ้นที่2นะครับผมนี่ไงเรียบร้อยไม่ใช่ชิ้นที่2นี่ชิ้นที่3แล้วนะครับผมเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วโอเคเท่านี้ถ้าเราเอาไปส่งให้ Cameraman นักดูดส้วมเอาไปซ่อม Titan Cameraman น่าจะ work อยู่นะเนี่ยบอกได้เลยนะโอเคแล้วก็บอกได้เลยว่าเมืองนี้โหค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะดูดิโอ้มี hotel ตรงนี้ด้วยแล้วก็ดูดิถนนเข้าไปหลายสายมากๆเลยนะครับผมนะโอ้โหคือบอกได้เลยว่ากว้างมากๆนะโตเกียวทาวเวอร์นี่บอกได้เลยว่าทำให้เราดูแบบแผนผังเมืองได้ดีมากขึ้นเลยเนี่ยโอเคไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่านะครับผมนะโดยแบบลิฟต์ตรงนี้โอเคค่อยๆลงไปเลยละกันผมไม่รู้ว่าพวกนี้มันจะเจอเราหรือเปล่าแต่ตอนเนี้ยผมบอกได้เลยว่าผมวิ่งยาวๆมาได้จริงเข้ามาเลยพวกแกทั้งหลายโอ้โหดูดิมันได้เดินติดกันอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรีบไปดีกว่ารีบไปดีกว่าดีเดี๋ยวโอเคเหมือนว่าเราจำได้ว่าเรามาทางนี้นี่ไงโอเคมาโอ้โหจะไม่กลัวพวกแกหรอกนะ <laughs> ฉันได้อุปกรณ์ครบแล้วเว้ยฉันพร้อมที่จะซ่าเสมอโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับผมโอเคเราสามารถอ้อมไปได้หรือเปล่าวะเนี่ยตรงนี้เราแบบเหมือนมันจะโดนดักอยู่นะแต่เราสามารถไปได้อยู่ดีดิโอเคแล้วก็มาเลยฝั่งนี้นี่แน่โอ้ยดูดิน่ากลัวมากๆเลยอะดูดิโอ้หวัดดีครับพี่หวัดดีหวัดดีขอหยอกมันเล่นหน่อยได้ปะ นี่หวัดดี <laughs> ขอหยอกเล่นหน่อยนะโอเคเหมือนว่ามันจะติดอะไรสักอย่างโอเคไปเดี๋ยวเรารีบออกไปดีกว่านะครับผมไปเลยไปเลยไปเลยไปแหมนี่ตรงนี้เราสามารถออกไปนอกเมืองได้จากตรงนี้เลยนะเห็นไหมเนี่ยแหละแมนแมนโอ้ยชิวๆว่าผมบอกได้เลยว่าชิวๆโอ้โหแม่3ชิ้นนี่บอกได้เลยว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่หรอก <laughs> เกือบตายไปหลายรอบเลยทีเดียวเชียวโอเคเหมือนว่าเราจะนี่ไงตรงนี้แล้วก็ขับมาตรงนี้นะครับผมเฮ้ยแต่จำได้ว่าตรงนี้จะมี Big Car Toilet ก้ามปูอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอมันเดินไปไหนแล้ววะเฮ้ยแต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไรไปเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่านะครับผมนะสนามบินของเราเนี่ยโอ้โห Big Car Toilet มันเฝ้าอยู่ไหมนะอุ้ยมันเฝ้าถนนเราไว้อะดูดิโคตรแย่เลยโอเคไปไปไปแหมไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยนี่โอเคมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกบอกได้เลยเด็ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่แน่มันตามเราไม่ทันหรอกเราขับรถเว้ยแล้วเราแรงบอกได้เลยนี่เป็นไงรถฉันมันแรงแต่แกตามไม่ทันหรอกเว้ยเฮ้ยตามไม่ทันหรอกไปไงโอ้ยโอเคถือว่าดีอยู่ถือว่าดีอยู่โอเคไปเฮ้ยบอกได้เลยว่าชิวๆบอกได้เลยนะเฮ้ยโอเครีบลงไปดีกว่าแล้วก็รีบเอาของไปส่งให้ Cameraman นักดูดซ่วมดีกว่านะครับผมเขาจะได้ซ่อม Titan Cameraman นะเฮ้ยบอกได้เลยว่า Titan Cameraman อยากจะต่อสู้เต็มที่แล้วละซีบอกได้เลยโอเคมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ของมาส่งแล้วครับผมโอ้พวกนายมาทำอะไรเนี่ยฮะถามจริงเถอะแหวพวกนายนี่อยากจะซ่อม Titan Cameraman เต็มที่เลยละสิโอเคเอาไปเลยเดี๋ยวไปเลยไปเลยไปเลยนี่3ชิ้นครับผมตามนี้เลยนะ ว้ายเท่านี้เราก็ภารกิจผ่านแล้วนะครับผมนะ ภารกิจของ Cameraman หมายเลขหนึ่งในที่สุดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ เราได้ฝ่าอันตรายมามากมายแล้วก็เราได้ไปเอาของ 3 ชิ้นเท่าที่เราจะเอามาได้แล้วนะครับผมเฮ้ยถือว่าโอเคนะ ภารกิจแบบผ่านไปได้ด้วยดีแล้ว Titan Cameraman หายไปไหนวะเนี่ย ในตอนนี้ดูเหมือนว่า Cameraman หมายเลขหนึ่งจะสามารถเอาอุปกรณ์อะไหล่ของ Titan Cameraman 3 ชิ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และดูเหมือนว่าพวกเราเหล่า Cameraman ต้องทำงานหนักกันอีกแล้ว เพราะว่าเราต้องซ่อม Titan Cameraman ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง แล้วก็ให้เขาไปจัดการ Big Car Toilet ที่เฝ้าทางเข้าเมืองจากพวกเหล่า Cameraman ในตอนนี้พวกเราเหล่า Cameraman เริ่มมีหวังแล้ว เพื่อที่จะเอาชนะพวกเหล่า Skibidi Toilet แล้วก็กู้คืนซากของ Titan TV Man แต่ปัญหาสิ่งเดียวนั่นก็คือ การตามหา Titan Speaker Man ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะหายไปแล้วก็ไร้การติดต่ออย่างไร้ร่องรอย พวกเราเหล่า Cameraman ก็ได้แต่ส่งหน่วยสำรวจเพื่อที่จะออกไปตามหาเขา เพื่อที่จะตามหาเขาให้พบ และนำเขากลับมาเพื่อที่จะเป็นกำลังหลักและสู้กับพวกเหล่า Skibidi Toilet ต่อไป ในตอนนี้พวกเราเหล่า Cameraman ต้องทำการขยายฐานทัพแล้วก็นำเมืองนี้กลับมาเป็นของ Cameraman ให้จงได้ศึกครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป พวกเราเหล่า Cameraman จะสามารถจัดการ Skibidi Toilet ที่ขวางทางพวกเราได้หรือไม่ หรือว่าอะไหล่ของ Titan Cameraman ไม่สามารถที่จะใช้งานได้กันนะ พวกเราก็ได้แต่รอดูตอนต่อไป